คืออะไรเรา เอ็งไปแล้วสิดึง พางเข้าให้ เอ็งเอาเลยแค่นี้นะ
เดี๋ยว ถาม
เอ็ง
ว่าเขา
โดนวะ
ปลาเขาไม่ได้
ขนา ยกที่ โอ้โหเอ๊ะปลากินนอน สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาแล้วก็ผู้ติดตาม ทุกท่านรวมถึง FC ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็มานั่งตกปลาอีกเหมือนเดิมครับ5 โมงเย็น ที่เดิมครับ ไม้เดิม ดูกันว่าวันนี้จะมาหรือไม่นะครับผม ย้ายหน้ามาน้อยนึงวันนี้ ไม่รู้ว่าต่อมากไม่มาก มากไม่มากก็ต้องลงครับผม ดังนั้นนะ อะไรลองดูก่อนจางต่อไม่จางก็ไม่รู้ ไปครับลุ้นกันว่าจะเจอตอหรือจะเจอปลา โอ้ล้ม <laughs> วัดที่ล้มเลยไง
ไซส์เล็กคือเรื่องปกติ
โอ้โหเข้าตองจริงด้วยบิ๊ก <laughs> เกือบได้เกือบไปออกได้วะ
ฟองเอาแล้วครับตอนนี้ตะฟองเอาแล้วนะครับฝั่งนู้นตะฟองเอาแล้ว
หลุดไปแล้วมั้ง จังตองกี่อ๋อยังมาอยู่
ดึงวิญญาณกระชากต่อ
<laughs> อ่าฮะ ตัวแรกมาแล้วครับป๋ามาน เจ๋วเจ๋ว
มวนไม่ทัน
โอ้โหต่อเหรอ <laughs> ต่อ หน้านี้ต่อจริงๆ กินคามือเลยไง โดนมันนะ ไม่โดน กินกระตุกคามือพางพางนะ โดน มาอีกหนึ่งตัวครับผม ไปครับผมลงต่อเนื่องเลย อันขวานี่เงียบไปเลยวะค้างต่ออยู่ซะมั้งนะ
อีต่อนะ
เราเห็นโดดเลย ได้นะได้ก็ดี
โอ้ไก่จัด
เดี๋ยวมดตัวแท้ตัวเอง
มดบอกแล้วดูดมดเลย
มันไม่เอาไม่โฟมไปด้วยนะ
ทีไรคือทีเดียวหิวมด
พกแรงด้วยนะ
มาสไลด์ก็ไม่บอก
อันนี้ตึงต่อไหมระวังนี่ ไม่เคยเยื่อนเลยนี่ โอ้ย บ่าล่วง ไม่โดนปลาโดนไม่โดนไม่รู้ คืออะไรแล้ว ต่อหรือไง ไม่เบ็ดลูกเด็กลูกเยก
เดี๋ยวให้มันติดก็แท้ค่อย
ต่อจริงด้วยโอ้ ทิศทางเอ็งไปแล้วชิดึง พางเข้าให้ เดี๋ยวมา เป็นไงเหรอไม่เล่าอาการมั้งไง ไม่รู้
ดูสิดูสิน้อยดู เขาตกกันอย่างนี้น้อยเขาตกกันอย่างนี้
ยกเดี๋ยวรุดเฮ้ย
นี่ นี่เขาตกกันอย่างนี้
<laughs> ตกไปให้ดู
เออ
เอาเก็บ นอนเอาเลยแค่นี้น่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
มาตะเดี๋ยว
ยกข้ามมา อันนี้มันกินอีกแล้วนะ
ไม่ได้
บานหลัง
ได้ละเอง ท่านก็ได้เองละ
เอ็ง ก็ โดนมั้ยโดนอยู่นะ
เออ
ไม่โดนละ
ยังสวย
ไอ้น้องก็กอกลับเลย เหมือนเอาแล้วไง เอ๊ะ ไม่โดนนะ
ดีสวยไม่ดูเลย
โอ้โห กินระแวงปลา
อยากจะมาตกก็ไม่เคยเจอเลยสักทีเหมือนกันตัวละโลนี่อยากจะลองมั่งก็เลย
เอ็ง
ว่าเขา
โดนมั้ย
ปลาเขาไม่ได้เบ็ดเขาแก๊สซื้อมา
ฮะ
ติดแล้วนะตะกี้นี่นะ
ติดมั้ย
ก็ติดแล้วนะตะกี้นี่นะปลาน่ะไม่ได้ไง
ขันตามไป โดนไม่โดน
ไม่ได้วะ
ไม่โดน
เอ๊ะ
มามั้ง
ตึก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 อยู่นะ
มานะ ยกที่
อ่า
<laughs> มาอีกหนึ่งตัว
ว่ามันตึกตึกตึกอยู่
พาสายไป
โอ้โหต่อหรือไงเงียบเก็บเสร็จแล้วนี่ เอ๊ะปลากินนอน เออ อะไรวะน่ะ
กินตั้งนานแล้วครับ
งั้นละมั้ง <laughs> ปลากินแต่เมื่อไหร่เอง <laughs> โอ้
มองได้ ดูปลาเอาเจ้าเป็กกันเอง
เออ
โอ้โหซอสปาร์ตี้ด้วย
โอ้โหพงกลาง ปลานิลตัวเล็ก สุกใส่กินนอนเลยวะ โอ้
ได้
มันโดน หรือไม่โดน เดาอาการไม่ออก ไม่โดน โดนไหม
ไม่รู้สายไม่ตึงเลย
ไม่มาให้โดนหรอก <laughs> ไปเก็บ
ยังสวย
มาดูผลงานกันครับผมโอ้ยได้ตัวยากเหลือเกินวันนี้ กลับกันหมดแล้ว <laughs> พอมีแต้มมีตัวครับผม ก็พอได้กินนะครับตัวใหญ่นี่ มีน้องเขาให้มาเขาได้ตัวเดียวเขาก็เลยให้ไว้นะครับไม่รู้ปลาอะไร ไปครับผมก็ วันนี้ได้เปลี่ยนหน้านั่งก็เลยโดนแต่ต่อเต็มๆนะครับ ขาดไป2 ลูก ก็เลยกาย้ายกามานี่ตอนเย็น แล้วก็หมดเวลาซะแล้วนะครับผมไป ก็ถือว่าได้กับข้าวครับวันนี้ ขอลำลากลับบ้านก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ